สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ ตาจะทำห่าน ก็มันก็ไม่ไม่ง่ายนะ จะตาจะทำหมูกรอบ ตาจะทำหมูกรอบดูก็มาดูวิธีตาว่าการทำหมูกรอบของตาเนี่ย จะทำยังไงให้หมูมันกรอบ การทำหมูกรอบเนี่ยนะเราต้องเอาหมูนะมาต้มก่อนประมาณยี่สิบนาทีนะ ให้มันสุกก่อน ไอ้หมูสามชั้นที่เราจะมาทำหมูกรอบเนี่ยนะเราต้มให้มันสุกก่อนนะ เราก็แทง เอาซ้อมแทงหรือเอามีดก็ได้แทงให้มันพุนๆเวลาจะทอดน้ำมันจะเข้าไปมันจะกรอบ เราจะเอาน้ำส้มสายชูนะเอาหมูหมูที่เราจะทำหมูกรอบนะ เอาน้ำส้มสายชูแช่นั่งไว้นะ เราเอาน้ำส้มสายชูแช่ไว้ประมาณสิบห้านาทีนะ พอได้สิบห้านาทีเสร็จแล้วก็เราก็ไปเอากระดาษเช็ดชู ซับ ซับให้ให้น้ำที่เราน้ำน้ำส้มสายชูมันแห้งแล้วก็ทาเกลือแล้วก็เอาไปทอด หลังจากเราแช่น้ำส้มสายชูไว้สิบห้านาทีแล้วนะเราก็เอาขึ้นมาแล้วก็เอากระดาษเช็ดชูซับ ซับให้แห้งนะ แล้วเราก็ เอาหั่นครึ่ง แล้วก็ หั่นเป็นแบบเป็นชิ้นๆที่เราจะทำหมูกรอบแล้วก็เอาเกลือทา ทาทั้งข้างหน้าข้างล่างให้แล้วก็ทาให้ทั่วนะแล้วเราก็เอาเกลือ ทาทั้งข้างหน้าข้างล่างเลยนะ เราก็ไปใส่ในหม้ออบลมร้อนนะเราตั้งไว้แปดสิบองศานะประมาณหนึ่งชั่วโมงนะ หมูเราก็จะอบได้ที่แล้วเราก็จะเอาไปทอดนะ อบ หม้ออบลมร้อนเราก็เรียกเอานั่งขึ้นนะ นั่งหมูสามชั้นนะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะแล้วก็เอาส่วนทางนั่งอะลงไปแล้วนั่งมันจะฟูขึ้นมา หมูกรอบตาเสร็จแล้วนะ เราจะเอามาจิ้มกับซีอิ๊วดำว่านก็ได้นะ หรือไปผัดกะเพราก็ได้นะ อันนี้มันหมูกรอบเร่งด่วนตานะ ถ้าเรามีเวลานะ เราก็เอาต้ม ทาเกลือไปตากแดดสักวันหนึ่งนะ ตอนนี้มันจะทอดแล้วมันจะฟูมากเลยเนี่ย อันนี้มันเร่งด่วนตาก็เลยมาทำให้ดูก่อน แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ตาด้วยนะ แล้วก็กดติดตามให้ตาด้วย อร่อยต้องลองนะ